ไขปริศนาเมฆประหลาด ปรากฏการณ์ธรรมชาติสุดแปลกเหนือภูเขาไฟฟูจิ คุณเคยแหงนมองท้องฟ้าแล้วเห็นเมฆที่มีรูปร่างแปลกตาบ้างไหม เมฆบางก้อนอาจดูเหมือนสัตว์ในจินตนาการ บางก้อนอาจมีสีสันสวยงามเกินจริง แต่ถ้าวันหนึ่งคุณได้เห็นเมฆที่ก่อตัวเป็นวงแหวนสมบูรณ์แบบ หมุนวนอยู่เหนือยอดภูเขาไฟฟูจิ คุณจะรู้สึกอย่างไร นี่ไม่ใช่เรื่องแต่ง แต่เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นจริง และนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต่างพยายามไขปริศนาเบื้องหลังเมฆประหลาดเหล่านี้ ปรากฏการณ์เมฆเหนือภูเขาไฟฟูจิไม่ใช่เรื่องใหม่ มีรายงานการพบเห็นเมฆรูปร่างแปลกตาเหนือภูเขาไฟลูกนี้มานานหลายทศวรรษ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ รูปร่างที่ซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอของเมฆเหล่านี้ บางครั้งมันปรากฏเป็นเลนส์ขนาดใหญ่ บางครั้งเป็นวงแหวนสมบูรณ์แบบ และบางครั้งก็บิดเบี้ยวจนยากจะคาดเดาได้ นักวิทยาศาสตร์เรียกเมฆเหล่านี้ว่าเมฆเลนส์หรือเมฆ Altocumulus lenticularis Altocumulus lenticularis แต่ชื่อเรียกเหล่านี้ไม่ได้อธิบายถึงสาเหตุที่แท้จริงของการก่อตัว หรือปัจจัยที่ทำให้เมฆเหล่านี้ปรากฏเหนือภูเขาไฟฟูจิเป็นพิเศษ เพื่อทำความเข้าใจปรากฏการณ์นี้ เราจำเป็นต้องย้อนกลับไปสู่หลักการพื้นฐานของอุตุนิยมวิทยา กล่าวคือ การก่อตัวของเมฆนั้นเกี่ยวข้องกับความชื้นในอากาศ อุณหภูมิ และการไหลเวียนของอากาศ เมื่ออากาศชื้นลอยตัวสูงขึ้น อุณหภูมิจะลดลง ทำให้ไอน้ำในอากาศควบแน่นกลายเป็นละอองน้ำขนาดเล็ก หรือผลึกน้ำแข็ง ละอองน้ำเหล่านี้จะรวมตัวกันเป็นเมฆที่เรามองเห็น เมฆเลนส์แตกต่างจากเมฆทั่วไปตรงที่มันไม่ได้ก่อตัวขึ้นจากการพาความร้อนโดยตรง convection แต่เกิดจากการไหลของอากาศที่ถูกบังคับให้ยกตัวขึ้น เมื่อปะทะกับสิ่งกีดขวางขนาดใหญ่ เช่นภูเขา เมื่อกระแสลมพัดผ่านภูเขา อากาศจะถูกยกตัวขึ้นด้านหนึ่ง และไหลลงอีกด้านหนึ่ง ทำให้เกิดเป็นคลื่นในอากาศ คล้ายกับคลื่นที่เกิดขึ้นเมื่อน้ำไหลผ่านโขดหิน หากอากาศที่ไหลผ่านภูเขามีความชื้นเพียงพอ เมื่ออากาศถูกยกตัวขึ้นและเย็นลง ไอน้ำจะควบแน่นกลายเป็นเมฆในบริเวณยอดคลื่นอากาศ และเมื่ออากาศไหลลงอีกด้านหนึ่ง เมฆจะระเหยหายไป ปรากฏการณ์นี้ทำให้เกิดเป็นเมฆที่มีรูปร่างคล้ายเลนส์หรือจานบิน ซึ่งดูเหมือนจะลอยอยู่นิ่ง ๆ ในอากาศ แม้ว่าจะมีลมพัดแรงก็ตาม ทำไมเมฆเลนส์ถึงปรากฏเหนือภูเขาไฟฟูจิบ่อยเป็นพิเศษ คำตอบอยู่ที่ลักษณะทางภูมิศาสตร์ของภูเขาไฟลูกนี้ ภูเขาไฟฟูจิเป็นภูเขาที่สูงและโดดเด่น ตั้งตระหง่านอยู่บนที่ราบทำให้เป็นสิ่งกีดขวางขนาดใหญ่ ที่ขวางกั้นกระแสลมที่พัดมาจากมหาสมุทรแปซิฟิก นอกจากนี้รูปร่างของภูเขาไฟที่มีลักษณะเป็นกรวยสมมาตรทำให้เกิดการไหลของอากาศที่เป็นระเบียบทำให้เมฆเลนส์มีรูปร่างที่สวยงามและชัดเจน เพื่อพิสูจน์ทฤษฎีนี้ นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการจำลองการไหลของอากาศเหนือภูเขาไฟฟูจิ โดยใช้แบบจำลองคอมพิวเตอร์ ผลลัพธ์ที่ได้แสดงให้เห็นว่าเมื่อกระแสลมพัดผ่านภูเขาไฟฟูจิ จะเกิดเป็นคลื่นอากาศที่มีลักษณะเฉพาะ ซึ่งสอดคล้องกับการก่อตัวของเมฆเลนส์ นอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ยังได้ทำการศึกษาข้อมูลสภาพอากาศในอดีต พบว่าเมฆเลนส์มักจะปรากฏในช่วงเวลาที่ลมพัดแรง และมีความชื้นในอากาศสูง การศึกษาปรากฏการณ์เมฆเลนส์ไม่ได้มีประโยชน์แค่ในเชิงวิชาการเท่านั้น แต่ยังมีประโยชน์ในชีวิตประจำวันอีกด้วย ตัวอย่างเช่น นักบินมักจะหลีกเลี่ยงการบินใกล้เมฆเลนส์ เพราะบริเวณนี้มักจะมีกระแสลมแรง และการเปลี่ยนแปลงของทิศทางลมอย่างรวดเร็ว ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อการบิน นอกจากนี้การสังเกตเมฆเลนส์ยังสามารถช่วยในการพยากรณ์อากาศได้อีกด้วย เนื่องจากเมฆเหล่านี้มักจะปรากฏก่อนที่สภาพอากาศจะเปลี่ยนแปลง นอกจากเมฆเลนส์แล้วยังมีเมฆชนิดอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับภูเขาไฟฟูจิ เช่น เมฆหมวก Pilot Cloud ซึ่งเป็นเมฆที่ก่อตัวอยู่เหนือยอดภูเขา คล้ายกับหมวกที่สวมอยู่บนศีรษะ เมฆหมวกเกิดจากที่อากาศชื้นถูกบังคับให้ยกตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อปะทะกับยอดภูเขาทำให้เกิดการควบแน่นอย่างรวดเร็ว และก่อตัวเป็นเมฆที่มีรูปร่างคล้ายหมวก ในอนาคต นักวิทยาศาสตร์คาดว่าจะใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น เช่น ดาวเทียมสำรวจโลก และแบบจำลองสภาพอากาศที่มีความละเอียดสูง เพื่อศึกษาปรากฏการณ์เมฆเหนือภูเขาไฟอย่างละเอียดมากยิ่งขึ้น การศึกษาเหล่านี้จะช่วยให้เราเข้าใจถึงกลไกการก่อตัวของเมฆชนิดต่างๆ และสามารถพยากรณ์อากาศได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้การศึกษาเมฆยังอาจนำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น การดัดแปลงสภาพอากาศ เพื่อเพิ่มปริมาณน้ำฝน หรือลดความรุนแรงของพายุ สิ่งที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งคือ ความสัมพันธ์ระหว่างเมฆกับศิลปะและวัฒนธรรมของญี่ปุ่น ภูเขาไฟฟูจิเป็นสัญลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่น และเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปินมากมาย เมฆที่ปรากฏเหนือภูเขาไฟลูกนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของทัศนียภาพที่งดงาม และถูกนำไปสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะหลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่ภาพวาด ภาพถ่าย ไปจนถึงบทกวี ในวัฒนธรรมญี่ปุ่น เมฆมักถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความไม่แน่นอน การเปลี่ยนแปลง และความลึกลับ การปรากฏตัวของเมฆรูปร่างแปลกตาเหนือภูเขาไฟฟูจิ จึงอาจถูกตีความว่าเป็นสัญญาณบอกเหตุ หรือเป็นลางสังหรณ์บางอย่าง อย่างไรก็ตาม การตีความเหล่านี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล และไม่ได้มีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ การศึกษาปรากฏการณ์เมฆเหนือภูเขาไฟฟูจิ เป็นตัวอย่างที่ดีของการผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์และศิลปะ มันแสดงให้เห็นว่า ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ดูเหมือนจะซับซ้อนและเข้าใจยากนั้น สามารถอธิบายได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ และในขณะเดียวกัน ก็สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปิน และสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะที่สวยงาม การเดินทางเพื่อไขปริศนาเมฆประหลาดเหนือภูเขาไฟฟูจิ ยังคงดำเนินต่อไป นักวิทยาศาสตร์ยังคงพยายามค้นหาคำตอบสำหรับคำถามที่ยังค้างคาอยู่ เช่น ปัจจัยอะไรที่ทำให้เมฆเลนส์มีรูปร่างที่แตกต่างกัน มีความสัมพันธ์ระหว่างการก่อตัวของเมฆกับกิจกรรมของภูเขาไฟหรือไม่ และเราสามารถใช้ความรู้เกี่ยวกับเมฆเพื่อปรับปรุงการพยากรณ์อากาศได้อย่างไร การค้นหาคำตอบเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความร่วมมือของนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก เราหวังว่าจะสามารถไขปริศนาเมฆประหลาดเหนือภูเขาไฟฟูจิได้ในอนาคตอันใกล้นี้ และนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม การสังเกตและทำความเข้าใจปรากฏการณ์ทางธรรมชาติรอบตัวเรา ไม่เพียงแต่จะช่วยให้เรามีความรู้เพิ่มขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยให้เราตระหนักถึงความสวยงาม และความมหัศจรรย์ของโลกที่เราอาศัยอยู่ และกระตุ้นให้เราอยากที่จะเรียนรู้และค้นคว้าสิ่งใหม่ๆ ต่อไป เมฆประหลาดเหนือภูเขาไฟฟูจิ เป็นเพียงหนึ่งในตัวอย่างของปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ยังคงเป็นปริศนา การสำรวจและไขปริศนาเหล่านี้เป็นหน้าที่ของนักวิทยาศาสตร์ แต่ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้ เพียงแค่เปิดใจให้กว้าง สังเกตสิ่งรอบตัว และตั้งคำถามอย่างไม่หยุดยั้ง ดังนั้นในครั้งต่อไปที่คุณแหงนมองท้องฟ้า ลองสังเกตเมฆที่ลอยอยู่ และจินตนาการถึงเรื่องราวที่อยู่เบื้องหลังรูปร่างที่แปลกตาของมัน บางครั้งคุณอาจจะค้นพบปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าสนใจ และเป็นแรงบันดาลใจให้คุณก้าวไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม และอย่าลืมว่าวิทยาศาสตร์ได้ไม่ใช่เรื่องที่ยากและน่าเบื่อเสมอไป มันเป็นเรื่องของการสังเกต การตั้งคำถาม การทดลอง และการค้นหาคำตอบ และที่สำคัญที่สุด คือมันเป็นเรื่องของความอยากรู้อยากเห็น และความมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้ ภูเขาไฟฟูจิ และเมฆประหลาดที่ลอยอยู่เหนือยอดเขา เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการผจญภัยทางวิทยาศาสตร์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ขอให้สนุกกับการสำรวจโลกแห่งวิทยาศาสตร์ และค้นพบความมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่รอบตัวเรา